อ่ะครับ สวัสดีครับมีเจอจะมาครับวันนี้นำสนามตัวเช็คซ่อม แอร์บ้านนะครับ Daikin Inverter R ยี่สิบสอง นะครับ มีปัญหานะครับรุ่นนี้นะ เอฟ ที เค อี หนึ่งสอง จี วี สอง เอส แล้วก็ อาร์ เค อี หนึ่งสอง จี วี สอง เอส นะครับ เดี๋ยวนี่ครับเปิดไฟอยู่ พัดลมทำงานคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานเห็นว่าไม่เย็นอาการไม่เย็น จับกระแสรออ่ะขึ้นละ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ พัดลมทำงาน คอยเย็นน่าจะทำงาน กาวสีแดงล่ะ ต้องวัดไฟสื่อสารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อยู่นะฮะ เปิดแอร์เลยนะครับ ครับ เปิดแอร์เลยครับ เปิด เปิดแอร์แล้วใช่ไหมครับ โอเค พัดลม อ่า เสียงรีเลย์ทำงาน พัดลมทำงาน ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ตั้ง ดี ซี มัลติมิเตอร์ อ่า ดี ซี ห้าสิบ โวลต์นะครับ วัดสองกับสาม สวิงนะครับ ไม่เกิน สี่สิบห้า โวลต์นะครับ สวิง สามสิบถึงสี่สิบห้า สื่อสารได้นะครับ รอ รอสามนาที กระแสแอม สี่จุดหกศูนย์ เคยเอาบอร์ดไป test ที่ร้านที่ห้องแล้วนะครับ ทำงานได้นะ คอมยังไม่ทำงาน พัดลมคอยร้อนก็ยังไม่หมุนตอนนี้
สามนาที
ครับประมาณสามนาทีนะครับ เพราะปิดเบรกเกอร์ไว้นะครับ
อืม
จะรอนานหน่อย ถ้าเปิดเบรกเกอร์ค้างไว้ก็จะทำงานเร็วนะครับ
แต่มันใช้ไม่ได้ใช่ไหมเปิดห้า
ครับ ต้องปิดไว้แล้วครับ ถูกแล้ว จะได้ใช้ได้ยาวๆ ต้องถ่ายไปเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ทัน มองไม่ทันเพื่อตัดเร็ว
ประมาณสามสิบวิได้
ครับ
สามสิบหรือยี่สิบวิเนี่ย
ครับ กี่ปีแล้วพี่ตัวนี้
ฮะ
ถึงสิบปียัง
โอ้ยกว่านะเนี่ย
เหรอสิบกว่าปีนะ
ได้แอร์เก่ามาเนี่ยนะ
อืม
ไม่ใช่แอร์ใหม่นะ
อ๋อ แอร์มือสองมาอ่า
ไปไป turn มาเนี่ยเดินละ
อ่าพัดลมหมุนแล้วนะฮะ ศูนย์จุด ศูนย์จุดเจ็ด คอมทำงานครับ สองแอมป์ หนึ่งแอมป์ขึ้นสองแอมป์ หนึ่งแอมป์ หนึ่งแอมป์ สองแอมป์ ทำงานแล้วนี่ครับ
ก็เนี่ยมันตัด
สองแอมป์ สามแอมป์ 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 ท่อเย็นแป๊บเดียวตัด รันไม่ต่อเนื่อง อ่า ตรงนี้ท่อเย็นอยู่นะ
ความเย็นมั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 น
อืม
เย็นอยู่
เย็นเย็นขึ้นอยู่ครับ
มันเย็นอยู่
อ่า แป๊บเดียวตัด
เนี่ยก็เหมือน
สักสักพักทำต่อไหมครับ
ไม่ไม่รู้อันนั้นน่ะคือคือ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอดูสักพักว่ามันจะเช็คอีกรอบไหม
มันจะมันจะต่อไหม
ครับ ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวต้องวัด ถ้ายังขึ้นอีกก็เดี๋ยวต้องวัดดู capacitor ดูนะ หรือว่าไมโครแห้งเดี๋ยว พอ test ที่ห้องมันก็ใช่
ตัว ตัว
แต่แต่ผม
ตัวนั้น
test ที่ห้องมันได้ถึง อ๋อ แต่ว่าของผมใช้มอเตอร์มัน test ในห้าแอมป์
มันก็ ก็ไป
อ่ะ ขึ้นโค้ด อี เจ็ด อี เจ็ด อี เจ็ด มีพัดลมนะ เดี๋ยววัดไอ้ ดี ซี ดูอีกทีนะไอ้ เอ ซี ดูอีกทีนะ ไฟตกไฟอะไรไหมนะครับเดี๋ยว
ไฟไม่ตกมั้ง เพราะว่าวัดแล้วเดินเครื่องแล้ววัดแล้วก็สองร้อยยี่สิบโวลต์
อ่า ครับ อ่าสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับก็ครบหมด อี เจ็ด
เวลามันเดินเครื่องก็วัดแล้ววัดแล้วไฟมันก็ไม่ดึง
เคยเคยเปลี่ยนพัดลมคอยร้อนไปยังครับ
ฮะ
เคยเปลี่ยนพัดลมไหมครับ
ของมันนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวนะ
ไม่เคย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ของมันเลยมันติดมาเลยไม่ได้ทำอะไร
อืม โอเคเดี๋ยวให้มาดูโค้ดอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็มันไม่ทำต่อเลยนะ
ไม่ปิดเครื่องอยู่แล้ว
อีกทีอันนี้ทำทำงานแรงเลยนะครับ สามจุดห้าแปด อืมพัดลมก็หมุนแรงนะ แล้วก็เสียงพัดลมลดรอบ ลดรอบสามแอมป์ สองแอมป์ สองจุดเจ็ด พัดลมทำไมมันดังจัง มันติด
เนี่ย
ขาเหรอ
ไม่ใช่ขายแสดงมันเป็นที่ คอมมันกระพือเนี่ย
คอมมันดังนะครับ
คอมมันกระพือเนี่ย
อืม ตัดแล้วครับ ก็ทำงานปกตินะพัดลมก็หมุน วงจรไม่น่าเสีย เดี๋ยว พี่เช็คหลายรอบก็ อี เจ็ด ใช่ไหมครับ
อืม
โอเค
แตกหรือเปล่า
ไม่น่าใช่อ่ะที่ตัวนี้ ตะแตะกระชอนเลยเมื่อกี้ที่ดังๆนี่นะครับตะแกรงตะแกรงฝาครอบดังนะครับ
เออเออนั่นแหละ รู้แล้ว
ไม่ว่าเป็นที่คอม เมื่อกี้ก็ลองเดี๋ยวดูอีกทีก่อนว่าจะรันอีกทีหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวนะพี่ทิ้งไว้อีกทีก็พัดลมหมุนนะครับ
เปลี่ยนอินเวอร์เตอร์มิซูเขาเปลี่ยนเจ้าของเขาเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์มิซู
อ่า คอมก็เริ่มรันใหม่นะครับ
นี่ก็นี่เราก็ ยกกลับมาเลย
อืมสองแอมป์ เคยวัดเกล็ดน้ำยาดูไหมครับตอนที่ทำ
เอา วัดมันได้เท่าไหร่มัน
มันมันดูดไหมครับดูดน้ำยาไหม
ดูด
ดูดเนาะ
ดูดแล้วมันก็รันมันก็มันมันก็ขึ้น
อืมลดอยู่นะ
เออลดเลย
เหลือประมาณเจ็ดสิบ พี เอส ไอ ไหมครับ
มันตัดซะก่อนนะดิ
อ๋อยังไม่สูงสุด
เออ
โอเค อ่าสามแอมป์แล้วตัด
แต่แต่น้ำยานี่ชั่งกิโลวัดแล้วเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวต้องปิดไฟหรือเมนบอร์ดดูอีกทีนะครับ Daikin Inverter นะครับ อ่ายี่สิบสองนะครับ
เอาน้ำ
เดี๋ยวขอลื้อกันโอเคครับนี่ก็แกะแล้วนะครับ เดี๋ยวลื้อมาวัดดูอีกทีนะครับว่ามีอะไรผิดพลาดไหม เพราะแรงไฟก็เคยเช็คแล้วนะก่อนหน้านี้ ไฟก็ดีหมด เดี๋ยวลองดู capacitor แล้วกันครับ ตัวนี้นะเวลา สี่ตัวนี้นะไมโครแห้งหรือเปล่าเวลา boost ไฟแล้วไฟมันตกหรือเปล่า เลยตัดนะครับ ตัวกำลังกำลังนะ โอเค เดี๋ยวขอลื้อกันตอนนี้ บอลแล้วนะครับวัดค่าปลานะครับ วัดรวมนะ หนึ่งจุดเก้าสี่เก้า นะครับฟารัด สี่ตัว ตัวนี้จะเป็น เก้าร้อยไมโครสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ พี เอฟ ซี ซิลิโคนก็ใส่มาใหม่ ต้องวัดกัน มอเตอร์ตรงซ็อกเก็ตก็ไม่มี spark นะ เดี๋ยวมันต้องเสียตรงไหนสักจุดละ ต้องไล่ดูดีๆนะบางทีมัน เส้นผมบังภูเขานะฮะอาการเนี้ย
มันนี่เนี่ย
อืม
หาแทบตาย
อืม เดี๋ยวไล่ดูอีกทีนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็มี ล้างบอร์ดนะครับด้วยทินเนอร์ สาม เอ นะครับ ล้างเอาที่เคลือบๆออกนะไล่ความชื้นดูนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ซิลิโคนใหม่ ซิลิโคนใหม่แล้วก็ กดเข้าไปอีกทีนะครับหรือเช็ครีลงรีเลย์อะไรดูก่อนแป๊บนึง ก็จะใส่ซิลิโคนใหม่อีกทีนะครับ มันเลอะมันอะไรไหมนะครับ โอเค ใส่แล้วก็ test ดูอีกทีนะครับ จะได้วัดฟงวัดไฟง่ายๆหน่อยนะครับ มันตัดนะครับ แต่โค้ดแจ้งว่าพัดลมเสียแต่พัดลมมันก็หมุนนะ หรือว่า speed พัดลมขึ้นแล้วรอบมันเหวี่ยง วัดโอห์มมันก็มีปกติหมดนะครับ เดี๋ยวเช็ค capa ที่บอร์ดล่างนะรุ่นตัวนี้สามสิบเจ็ดไมโครนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ก็ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะฮะ อืมก็ดีหมดนะดูอย่างอื่นก็ สเตอร์ก็ดี ดีหมดก็จะเดี๋ยวลองประกอบดูอีกทีนะครับ โอเคครับนี่ประกอบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดเบรกเกอร์เปิดแอร์ดูอีกทีนะให้ลูกค้าเปิดนะครับ ตั้งกิฟแอมรอละ เปิดเบรกเกอร์ละ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ดูสิเสียบสองเสียบสาย โอเวอร์โหลดอะไรครบนะครับไม่ครบค่อยว่ากันอีกทีนึง นี่เป็นรุ่นแรกๆนะ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เปิด พัดลมคอมทำงานพัดลมหมุน คอมยังไม่ทำนะ ศูนย์จุดสี่ศูนย์
งานแล้วงานแล้วเหรอ
ศูนย์จุดสี่ห้า คอมไม่เฟียสแต่พัดลมทำนะ
คอมไม่ทำ
ครับตอนนี้คอมไม่ทำต่อเป็น แต่พัดลมทำเร็วนะเปิดปุ๊บทำเลย
ปกติมัน เดินพร้อมกัน
ครับ นี่ทำเลยฮะรอแป๊บนึงมั้งต้องพัดลมทำก่อนแล้วมั้ง
อ่า อ่าพัดลมจะทำก่อน
อืม รอบนี้มันทำเร็วนะผมเมื่อกี้มันทำพร้อมกันนะครับ
เออ
เปิดรอบนี้พัดลมทำก่อน ศูนย์จุดสี่แปด อ่า ศูนย์จุดสี่เก้า
สายหลวมป่ะ ลมกระชาก
ลมทำนะรอแป๊บนึงครับ ตัดก่อนเลยเอาสาย เอ้าก็ตัดแล้ว ทำทำจะหยุดนะ
อืม
พัดลมอ่ะ ตัดแล้ว ทำใหม่ละอ้าวทำทำจะหยุดครับพัดลม
อ่า อ้าวมาอีกมาอีก เวอร์ชันหนึ่งละ
ล้างบอร์ดได้เวอร์ชั่นใหม่แล้ว คอมไม่ทำอะคราวนี้เดี๋ยว
คอมไม่ทำพัดลมทำหยุด
อืม ลองลองกดเช็คดูโค้ดหน่อยครับขึ้นโค้ดอะไรอีกครับทำทำหยุดหยุดนะครับ สารก็กระพริบอยู่นะครับ ทำทำหยุดหยุด ไม่ได้ทำอะไรนะเพี้ยไม่ใช่ นะครับ คอมทำแล้ว อืมแต่พัดลมแปลกๆนะเมื่อกี้ทำทำหยุดหยุด สองแอมป์อ่าพัดลมแรง พัดลมแรง สามแอมป์สี่แอมป์ขึ้นสี่แอมป์แล้วครับ อ๋อน่าจะได้แล้วนะ ตัด
อืม เนี่ย แต่อันนี้นะ
ต้องลองเปลี่ยนพัดลมดูแล้วครับ พัดลมมันผิดปกติครับมันปรับฟืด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 มันไม่นิ่งครับ พัดลมเมื่อก่อนได้เปลี่ยนไหมครับ
อืม
ลองเช็คโค้ดดูอีกทีนะครับขึ้นโค้ดอะไรกันเนี่ย ให้ลูกค้าเช็คโค้ดแล้วนะครับ
E เจ็ดเหมือนเดิม
ครับต้อง เน้นพัดลม ต้องเปลี่ยนพัดลมดูนะครับ เพราะมันฟืบฟ้าฟืบฟ้ามันไอมันดึงไฟอะครับพัดลมอะ เดี๋ยวก็แรงเดี๋ยวก็เบาแรงแรงเบาแรงเบาแรงเบา คอมมันต้องรอหน่วงสามทีแต่นี่มันทำงานเร็วกว่าปกติแล้ว นี่นะน่าจะอย่างนี้ละปกติของมันละเพราะสายไฟก็ทำใหม่นะครับ กดสายใหม่ ทำงานเร็วกว่าเดิมโอเคครับยังไงต้องเบิกอะไร มอเตอร์คอยร้อนมาดูนะครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ รอบนี้มันรันถึงสี่แอมป์ห้าแอมป์แล้วครับ มันเมื่อกี้แรกๆมันแค่สามแอมป์